สำหรับบ้านใครที่มีพื้นที่น้อยๆ อยากปลูกผักกินเอง ไม่มีดิน ข้างบ้านเป็นปูนซีเมนต์ ลองทำแบบนี้ดูนะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุเอาไอเดียการปลูกผักในกะละมังมาฝากนะครับ มาแล้วครับ บ้านใครที่มีพื้นที่น้อยลองปลูกผักในกะละมังดูนะครับ นำดินปลูกมาใส่กะละมังแล้วเอาเม็ดผักที่เราต้องการชอบกินมาปลูกได้เลยนะครับ ผ่านไปแค่ 30 วันเราก็จะได้ผักรับประทานปลอดสารเคมี อยากกินเมื่อไหร่ก็ตัดกินได้เลยนะครับ ชอบกินผักอะไรก็ลองหามาปลูกกันนะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุเอาไอเดียดีๆ มาฝาก สำหรับใครอยากกินผักอะไรก็หามาปลูกกันเลยนะครับ สำหรับวันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องลาไปก่อน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจเกษตรวันหยุดภานุด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปเกษตรวันหยุดภานุจะเอาไอเดียอะไรดีๆ มาฝาก รอติดตามชมได้นะครับ